สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีช่วงวันหยุดครับ ที่วิมานชาวดินกระท่อมอันน้อยนิดของผมนะ ไม่ได้มาอัปเดตกันนานนะ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่กระท่อมกันสักหน่อยนะ <laughs> นะครับวันนี้ พอดีว่ามีพี่ครับพี่ชายที่ อยู่ด้วยกันนี่แหละนะ แกทำซุ้มนะ แกทำซุ้มปลูกผักปลูกอะไรนะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันสักหน่อยนะครับผมนะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะเป็นแนวคิดแนวทางแนวปฏิบัติร่วมกันนะ <laughs> สำหรับใครที่ ต้องการไอเดียนะครับไปทำซุ้มผักซุ้ม ไม้เลื้อยนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าผักอะไรก็ได้นะครับ นะนี่ครับเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับผมเป็นกระดูกปลาแบบนี้เลยนะเป็นก้างปลาแบบนี้นะครับ นะ ก็ ใช้ไม้ไผ่ที่ มีอยู่นะครับเป็นไม้ไผ่กิมซุงนะครับไม้ไผ่หวานที่กินหน่อนะครับนำมา ฝังดินนะฝังดินแบบนี้ นะครับแล้วก็ ดัดเขาให้เป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะ นี่ เพื่อที่ว่าจะปลูกตรงนี้นะครับก็จะปลูก เป็น เนี่ย จะปลูกเป็นตัวพวกต้น ดอกแคแล้วก็พวกดอกไม้ไม้เลื้อยไม้ผลนะอย่างเช่นเสาวรสนะครับบวบดอกแค โอ้ยไม่ใช่ดอกอัญชันครับ ดอกอัญชันบวบหรือ ถั่วต่างๆนะครับอันนี้ก็เพิ่งปลูกไปนะครับสำหรับดอกอัญชันนะฮะจะเป็นดอกอัญชันสีขาวแล้วก็สีม่วงแบบนี้นะฮะคละเคล้ากันไปนะครับผม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนไว้ประดับด้วยนะครับแล้วก็ไว้กินด้วยนะครับผมนี่ ลักษณะวิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ เอาไม้ไผ่นะมาปักที่พื้นนะครับแล้วก็ ฝังดิน แล้วก็จากนั้นก็จะนำเชือกนะครับมาดัดเขานะครับให้เขาโค้งงอแบบนี้นะครับ ต้องดัดตั้งแต่ ลำต้นของเขา ยังอ่อนๆนะฮะเพราะว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนะครับผมนะ นี่ครับเขาก็จะคงรูปเลยเวลาเขาแห้งแล้วเขา อยู่ตัวแล้วนะเขาก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมใช้เชือกนะฮะ เชือกง่ายๆแบบนี้รัดไป เชือกนี้รัดไปนะเป็นเชือกเหมือนเชือกจากการเหลือใช้นะเชือก เขาเรียกว่าเชือกที่มันมัดฟางนะครับมัดก้อนฟางนะเหลือใช้ก็มาผูกมัดนะครับหรือใครจะใช้เป็นเชือกไนล่อนหรือว่าเชือกฟางเชือกอะไรก็ได้นะครับผมตามความสะดวกตามงบประมาณนะฮะแต่ตรงนี้ที่ทำก็คือว่า ประหยัดงบประมาณนะ เอาวัสดุที่มีใช้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่หรือว่าเชือกพวกนี้ มารีไซเคิลและทำนะครับผมนะ นี่ นะครับ ซุ้มตรงนี้นะฮะ นอกจากจะทำซุ้มตรงนี้แล้วนะเดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอ ดอกไม้ด้วยนี่ นะครับ ดอกไม้ตรงนี้ก็จะเป็นดอกคุณนายตื่นสายนะบานสะพรั่งเลย นะครับอันนี้คุณแม่ปลูกไว้นะครับประดับตกแต่งสวยงาม นะ นี่ ตอนช่วงเช้าๆช่วงสายๆแบบเนี้ย นะจะสวยมากนะครับนี่ พันธุ์อะไรไม่รู้นะ แต่ แม่แกชอบปลูกมากนะครับสำหรับคุณนายตื่นสายพวกนี้ นะ วิธีปลูกง่ายๆนะครับเห็นแม่แกปลูกแกก็หักนะหักพวกต้นอย่างเงี้ย เนี่ยหักข้อก้านเขาเขียวๆเงี้ยหักเสียบปักเสียบปักเสียบไป เนี่ยดินก็ใช้เป็นดิน ทุ่งนาแล้วก็ผสมกับขี้วัวที่มีอยู่นะ คลุกเคล้าแล้วก็ปักปลูกปักปลูกนะ ปักปักปักเสียบเสียบขยันรดน้ำเขาไป นะใส่ปุ๋ยแต่ปุ๋ยคอกนะ มันก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่ ตอนเช้าๆจะสวยกว่านี้นะช่วงนี้มันสายแล้วมันบ่ายแล้ว นะมันเริ่มหุบแล้ว นะครับผม โอ้ช่วงเช้าๆตื่นมาดูแบบดอกแบบเนี้ยดอกใหญ่ๆเงี้ยบานสะพรั่งโอ้สวยมาก นะครับผม นะ เอามาแชร์ไอเดียนะการปลูกดอกไม้การทำซุ้มทำ ร้านนะให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจักรยานวินเทจนะจักรยานที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเราก็เอามาตั้งแล้วก็ใส่กระถางดอกไม้ประดับไปนะครับ ดอกไม้แบบนี้ สวยๆนะฮะ ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกัน นะครับสำหรับซุ้มปลูกผักนะปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกไม้เลื้อยปลูกถั่วปลูก บัวปลูกกระทกรกสาวรสอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ครับ ประหยัดงบประมาณนะเดี๋ยว ประมาณน่าจะไม่กี่เดือนครับต้นไม้ของเราก็น่าจะเลื้อยขึ้น หมดแล้วนะครับเดี๋ยวพยายามลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ลง อะไรนะ ดอกรักไปโอ้ไม่ใช่ดอกรักสิ ดอกอัญชันไปนะ เดี๋ยวก็พยายามลงเรื่อยๆนะครับผม พอดีมาทุ่งนาครับมาเห็น ไม่ได้มานานแล้วแหละนะส่วนมากแม่แกก็อยู่ นะครับผมมาปุ๊บก็เห็นแกทำให้แปลกตาไป ก็เลยถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันสักหน่อยนะเป็นไอเดีย แนวทางแนวคิด นะครับใครที่สนใจจะทำ ซุ้มแบบนี้นะครับ อยู่ที่ไอเดียอยู่ที่จินตนาการล้วนๆนะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผม อุปกรณ์ใครมีงบประมาณเยอะๆนะก็ใช้เหล็กใช้ ของดีๆนะครับให้มันคงทนคงอยู่นานๆไปเลย นะสำหรับใครที่ไม่มีต้นทุนอย่างผมผมก็ใช้ไม้ไผ่นะธรรมดาไม้ไผ่ที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะ นำมา มัดนะแล้วก็ดัด เข้ารูปนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เชือกใครมีเชือกฟางเชือกอะไรก็ใส่ไปนะครับตรงนี้ อนาคตตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งเล่นนะ พอผักมันขึ้นเลื้อยหมด ขึ้นเลื้อยสูงๆนะครับผม เราก็จะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้นะ มาวางไว้ตรงนี้ นะครับไว้นั่งเล่นยาม บ่ายๆยามว่างๆนะครับ มีสวนดอกไม้สวนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่วิมานชาวดินกระท่อมปลายนาของเรานะ ขยันครับขยันทั้งพี่ขยันทั้งแม่มีผมได้ <laughs> มีผมขี้เกียจคนเดียวนะ เวลาแกทำอะไรผมก็โอ้ขยันเนาะนะก็สนับสนุนแกนะครับแกทำออกมาก็ ทำได้ดีทำได้สวยเลยนะครับ ผมก็ได้ มีแต่ ผมก็มีแต่นะครับทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะ <laughs> ถ่ายลงโพสต์นะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ปลูกดอกไม้อย่างไรให้สวยแบบนี้นะเคยทำคลิปไปแล้วนะครับไปหาดูได้นะครับเกี่ยวกับดอกคุณนายตื่นสายนะ นี่สีสดๆแบบนี้เลยนะมีหลายสีนะ มีสีเหลืองสีขาว สีแดง ไม่ใช่สีแดงไงสีมันออก ชมพูชมพูม่วงๆเนาะ แล้วก็มีชมพูแบบนี้นะฮะ มีสีส้มเลยนะ นี่สีส้มก็จะเป็นแบบนี้สีส้มนะ สนใจก็คอมเมนต์ได้นะหรือไม่ก็ไปดูคลิปเก่าๆที่เคยทำอยู่แล้วนะครับ นะไปดูกันนะครับเกี่ยวกับ การปลูกการใส่ปุ๋ยทุกอย่างนะที่เคยสัมภาษณ์แม่ไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับวันนี้ก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศอีกรอบหนึ่งคร่าวๆบวกกับการมี เขาเรียกว่า โครงปลูกผักร้านปลูกผักแบบนี้ นะครับ ไอเดียครับบ้านสวนไอเดีย ทำซุ้มไอเดียทำ ตกแต่งประดับ นะ ใครมีพื้นที่ใครมีไร่มีนามีบ้านสวนหรือว่ามี ไอเดียนะอยากทำแบบนี้ก็ มาแชร์บอกกันนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มาถ่ายให้ดูเฉยๆครับ ว่างๆนะจาก การทำงานครับช่วงวันหยุดช่วงนี้นะ นี่ครับ นี่ครับนอกจากทำไอ้ตรงนี้แล้ว ก็ เราก็จะมีซุ้มตรงนี้ด้วย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มต้นหม่อนนะครับ เนื่องจากถ้าปลูกเขาทิ้งไว้เฉยๆแหละเขาก็จะ ยืนต้นสูงแล้วก็จะรกมาก นะครับเราก็เลย หาวิธีนะครับดัดเขาซะเลยนะ เหมือนเดิมครับต้นไผ่อีกแล้ว ไม้ไผ่แล้วครับทำเป็นคานแบบนี้ แล้วก็ดัดเขา มัดเชือกครับ เขาก็จะเป็นซุ้ม ได้อย่างดีเลยร่มด้วย นะครับนี่ เวลาผลมาเขาก็จะผลตาม กิ่งตามก้านเขาก็จะดูดีดูสวยไปอีกแบบนะครับ นะสำหรับการทำซุ้มแบบนี้นะ เป็นไอเดียครับมาแชร์กันวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยเพราะว่าหายหน้าหายตากันไปนานเหลือเกินนะ เวลาเราเดินมาแล้วก็ร่มเย็นสบายไม่ต้องเดินตากแดดนะเดินผ่านจุดนี้ไป นะ มะละกอครับ แล้วก็จะมีซุ้มตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นอีกซุ้ม นะครับ ไม่แน่ครับอนาคตก็จะทำซุ้มทำเรื่อยๆนะ บางทีมีงบประมาณมีเงินก็จะทำซุ้มตรงนี้ไว้เลย นะ นี่ครับ
អញមិនដែរមកដល់នេះទៅណាបាត់
บ้านสวนวิมานชาวดินครับ ใครสนใจก็เอาไปเป็นไอเดียได้นะครับ สำหรับแนวคิดแนวไอเดียอะไรแบบนี้นะ นี่ วิมานชาวดินของเราโอเคครับประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ มาอัปเดตกันข่าวสารนิดๆหน่อยๆนะความเป็นไปของ ฟลุ๊ค สตอรี่ ครับมีอะไรบ้างนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามสำหรับ ฟลุ๊ค สตอรี่ ด้วยนะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับลาไปกับดอกไม้สวยๆ บานสะพรั่ง นี่ครับ นี่ ครับ